นะครับ เป็น อุปกรณ์ Input แบบอนาล็อกนะครับ ต่อไปนะครับ สวิตช์ก็คือปุ่มกดนั่นเองนะครับ เป็นสวิตช์นะครับ ไว้สั่งทำงานจะอ้างอิงพอร์ตที่0นะครับ ตัวนี้จะพอร์ต0อ้างอิงพอร์ต0เป็น input นะครับ เป็น input ทดสอบการทำงานของพอร์ต input output เบื้องต้นหรือทดแทนป้อน ค่าให้ อุปกรณ์ input นะครับ ก็คือเหมือนปุ่ม เหมือนโมดูลปุ่มที่อยู่ในตัวนั้นแต่ว่าตรงนี้ built-in ไปมาอยู่ที่บอร์ดเลยนะครับ จริงๆแล้วบอร์ดตัวนี้ถ้าเกิดเราไม่มีเซ็นเซอร์ตัวข้างนอกเนี่ยสามารถเอามาเรียนรู้เบื้องต้นได้เลยนะเพราะมี Input Output ครบอยู่ในบอร์ดนี้แล้วนะครับ ซื้อแค่บอร์ดตัวนี้ก็สามารถเอามาจัดการการเรียนรู้ได้ ในรายวิชาได้เลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ I2C หรือว่า I square อะไรสักอย่างนะครับแล้วแต่จะเรียกกันนะครับIC square หรืออะไรสักอย่าง นะครับ มันเป็นระบบบัสนะครับ เชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกนะครับตัวนี้ ถ้าเราบอกว่าบอร์ดตัวนี้ไม่พอ นะครับ เราต้องการพอร์ต Input Output มากกว่านี้นะครับต้องการพอร์ต Input มาก Output มากกว่านี้เราต้องตรงนี้เนี่ยบอร์ดไม่เพียงพอเราต้องการเพิ่มเซ็นเซอร์ที่มากกว่านี้ หรือว่าต้องการเพิ่ม โมดูลที่เป็นเรื่องของมอเตอร์อะไรพวกนี้เพิ่มเติมขึ้นมาเราอาจจะต่อที่บอร์ดตัวนี้เพื่อให้มีบอร์ดชุดหนึ่งเพิ่ม Input Output ได้นะครับยกตัวอย่างก็บางโรงเรียนอาจจะมีอยู่แล้วนะครับ IKB1 อย่างเงี้ยเอามาต่อพ่วงได้ทำให้เพิ่มขยายพอร์ตนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ตรงนี้สำคัญกรณีที่เราบอกว่า Input Output ในบอร์ดไม่เพียงพอนะครับ ต้องการต่อกับ servo อย่างเงี้ยบางที servo บางชุดทำงานไม่ได้อย่างเงี้ยก็เพิ่มได้นะครับ ตัวนี้เป็นอะไรครับ จุดต่อพอร์ต Input Output Digital นะครับ ก็เป็นทั้ง Input และ Output นะครับ แล้วแต่เราจะกำหนดในโปรแกรมมีทั้งหมด3 ช่องด้วยกันคือ 5 19 23 นะครับชุดนี้ นะครับ ก็เป็นทั้ง Input และ Output แต่ว่าเป็นดิจิตอลนะครับ ก็คือค่าที่ได้ก็คือ High กับ Low 0 กับ 1 นะครับ ส่งสัญญาณไป High กับ Low เหมือนกับตัวนี้ที่เรา digital output นะครับ ก็คือเหมือนกันนะครับหรือแต่ว่าตัวนี้มีความสามารถพิเศษเป็น Input ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นจุดต่อพอร์ต Input Analog นะครับ ทำหน้าที่รับสัญญาณอนาล็อกมีพอร์ต32 33 34 35นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น Input Output Input Output แบบ ดิจิตอลแล้วก็ Output แบบอนาล็อกนะครับ ตัวนี้จะพิเศษนิดหนึ่งนะครับจะพิเศษนิดหนึ่งรับส่งสัญญาณหรือ เป็นในรูปแบบทั้งดิจิตอลแล้วก็อนาล็อกนะครับต่ออยู่ที่พอร์ต 26 นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุด โมดูลไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้ chipset จะเป็น ESP32 นะครับเป็นชุดของ ESP32 ประมวลผลควบคุมคำสั่งใช้ในการประมวลผลนะครับ อุปกรณ์เนี้ย เป็นเสร็จจริงๆแล้วชิปคอนโทรลเลอร์ตัวนี้ ชิปของมันจริงๆ ESP32 คือแค่ตรงนี้นะครับ เหมือนคอมพิวเตอร์เรามี CPU อยู่ใช่ไหมครับไอ้ CPU ก็จะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม เสียบอยู่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบอร์ดที่ขยายให้การทำงาน มันได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้ มีคนเขียนโปรแกรมใส่เสียงบ้างนะครับ <laughs> พอร์ต IC นะครับตัวนี้ ความพิเศษของมันก็คือสามารถเชื่อมต่อ กับอินเทอร์เน็ตได้นะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นั่นเองนะครับก็มีเสาอากาศตรงนี้เป็นเสาอากาศนะครับ แล้วก็มีต่อ อะไรครับ
หมดหรือยังเนี่ย
มีต่ออะไรครับต่อกับ
หมดแล้วใช่ไหม
micro SD card สำหรับเพิ่มหรือเก็บข้อมูลนะครับ
พรุ่งนี้อะสิเยอะ
แล้วก็ตัวนี้ถ้าเป็นรุ่นเดิมจะเป็น micro USB นะครับแต่ว่ารุ่นที่ตัวใหม่ที่สั่งมาตัวนี้จะเป็น Type C นะครับเป็นจุดต่อพอร์ต USB นะครับ ตัวนี้เป็น Type C นะครับถ้ารุ่นนี้นะครับ บางถ้ารุ่นเก่าจะเป็น micro USB นะครับ ก็ถ้าเราไม่จ่ายไฟเข้าทางนี้ เราสามารถจ่ายไฟตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องเสียบนะครับกรณีถ้าเราต่อคอมพิวเตอร์เราก็ต่อผ่านทาง Type C หรือ Micro USB ได้เลยแล้วแต่รุ่นนะครับแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเอาโปรแกรมใส่เรียบร้อยแล้วเราต้องการให้มันทำงานเราจะต่อไฟทางนี้ก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองทางนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับหน้าที่ของแต่ละตัวนะครับ คำถามทางกิจกรรม นะครับ บอร์ดสมองกลคืออะไรทำหน้าที่อย่างไรนะครับ ในคำตอบก็คือเครื่องมือทางฮาร์ดแวร์ที่สามารถทำตามชุดคำสั่งเพื่อทำหน้าที่ควบคุมอุปกรณ์ที่อยู่บนบอร์ดนะครับ
เป็นพื้นหลังครับ
ที่ประกอบอยู่บนบอร์ดนะครับก็คือควบคุมอุปกรณ์
พื้นหลัง
นะครับ
ไม่ได้
อุปกรณ์ใด
ก็ตอนสอบไงที่สอบตลอดตรวจงาน
ในบอร์ดสมองกลทำหน้าที่ประมวลผล และควบคุมคำสั่งนะครับก็คือ
ทำไมอ่ะ
โมดูลไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ
ไม่ตรวจใบงานไง
ข้อที่3นะครับอุปกรณ์ในบอร์ดสมองกลที่ทำหน้าที่เป็น input
เออ โอ้เฉลย
มีหลายจุดเลยครับ จุดพอร์ต Input จุดต่อพอร์ต Input แบบดิจิตอลเป็นอนาล็อกนะครับแล้วก็มีทั้งจุดต่อพอร์ตที่เป็นทั้ง Input และอนาล็อกอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็I2C นะครับ 4อุปกรณ์ใดในบอร์ดสมองกลที่ทำหน้าที่เป็น Output บ้าง มีอะไรบ้างครับ จุดต่อพอร์ต Input Output ดิจิตอลนะครับจุดต่อพอร์ต Input Output ที่เป็นอนาล็อกดิจิตอลนะครับ LED RGB RGB ที่เป็น LED 3 สี 3 ดวงนะครับ จอแสดงผล OLED ที่เป็นจอแสดงผล แล้วก็ลำโพงเปียโซ แล้วก็ LED สีแดงๆพอร์ตที่ 18 นะครับ แล้วก็จุดต่อระบบบัสนะครับ
หมดแล้วเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยใช่ไหม
แล้วก็ลง
ข้อที่ 5 นะครับ บอร์ดสมองกลสามารถรับหรือส่งสัญญาณอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายนอกได้อย่างไร และนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรนะครับ คำถามใจอีกครับก็ข้อที่ 5 บอร์ดสมองกลสามารถรับหรือส่งสัญญาณกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายนอกที่เชื่อมต่อกับบอร์ด ผ่านจุด ต่อพอร์ตต่างๆ เพื่อใช้ควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ภายนอกทำให้ ทำงานตามชุดคำสั่ง เช่นบอร์ดสมองกลรับสัญญาณจากเซ็นเซอร์แล้วนำมาประมวลผลที่บอร์ด ESP32
พรุ่งนี้มานี่ก่อนแล้วขึ้นข้างบนเลย พรุ่งนี้มานี่ก่อนแล้วขึ้นข้างบนเลย
แล้วทำการสั่งให้
ขึ้นบนเลยเพราะว่าเขานัด 8:15
เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้อย่างนี้นะครับ สรุปผลนะครับ บอร์ดสมองกลคือเครื่องมือ ทางฮาร์ดแวร์ที่มีองค์ประกอบสำคัญคือโมดูลไมโครคอนโทรลเลอร์ที่ทำหน้าที่ประมวลผลตามชุดคำสั่งหรือโปรแกรม ที่เขียนเพื่อควบคุม คำสั่ง สั่งงานให้อุปกรณ์ที่อยู่บนบอร์ดนะครับทำงานนะครับ มีอุปกรณ์ส่วนที่เป็น Input ทำหน้าที่รับสัญญาณสู่บอร์ดสมองกล และ อุปกรณ์ส่วน Output ที่ทำหน้าที่ส่งสัญญาณออกจากบอร์ดสมองกล โดยสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายนอก หรือเพื่อรับหรือส่งสัญญาณได้นี่ก็ จริงๆก็เขียนออกมาเป็นภาษาแต่จริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าทำอะไรใช่ไหมครับครับผม จบแล้วครับ 4 โมง 16:18 นาที นิดนึงครับผมตอนนี้เราอยู่ที่กิจกรรม 2.4 เราเหลือ 2.5 2.6 2.7 ตอนนี้ผมขออนุญาตข้ามไป 2.7 นิดนึงนะ ไป 2.4 นิดนึงไป 2.5 นิดนึงนะครับ ในกิจกรรม 2.5 จะมีให้เตรียมพร้อมเรื่องของการดาวน์โหลด โปรแกรมที่ชื่อว่า Microblock IDE นะครับ ขอ ชีต 2.5 นิดนึงครับ
ยังมีไหม
เดี๋ยวเราจะให้ดาวน์โหลด ใครพร้อมดาวน์โหลดที่นี่ ก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่พร้อมก็เป็นเอากลับไปดาวน์โหลดที่โรงแรมก็ได้ตอนนี้เหลือเวลา 15 นาทีเราจะรับประทานอาหารที่ 16:30 น.นะครับเราเหลือเวลา เหลืออีก11 นาทีละนะครับทีนี้ขั้นตอนการโหลดนะครับถ้าโหลดตรงนี้ แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับอาจารย์ก็ดูเลยในใบความรู้ที่ 2.7 นะครับอาจารย์อ่านใบความรู้ที่ 2.7 ก่อนเลยนะครับในใบความรู้ที่ 2.7 จะมีวิธีการติดตั้งนะครับจะมีวิธีการติดตั้งอยู่นะครับ ทีนี้โปรแกรมที่ใช้ติดตั้งเนี่ยอาจารย์จะดาวน์โหลดที่ ตัว microBlox เลยก็ได้นะครับ อาจารย์ก็ search microblox.app/download ตามคู่มือหรืออาจารย์อาจจะดาวน์โหลด ในหน้านี้เลยก็ได้ผมเอาใส่ไว้ให้แล้ว นี่หน้าส่งงานนะครับหน้าส่งงานแล้วก็ตรงหมายเหตุจะมีลิงก์ที่ผมเอาใส่ไว้ให้นะครับก็ตัว CP 210นี่จะเป็น driver นะครับแต่ว่าที่จะให้ดาวน์โหลดคือ microBlox IDE ตัวล่างสุดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ได้ถ้าโหลดที่โรงเรียน ถ้าใช้ Wi-Fi ของโรงเรียนเนี่ยถ้าโหลดตัวนี้ก็น่าจะเร็วกว่านะครับเพราะว่า มันใกล้เซิร์ฟเวอร์นะครับแต่ถ้าเกิด จะไปโหลดที่โรงแรมก็อาจจะโหลดโดยตรงที่เว็บ microBlox นะครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวลองติดตั้งก่อนดีไหมครับเหลือเวลา10 นาทีหรือจะเก็บของ ติดตั้งก่อนได้เลยนะครับติดตั้งก่อนได้เลย แนะนำว่าให้ติดตั้งตัว CP 210X ไปเลยนะครับ ของใคร32 บิตมีไหมครับ ถ้า32 บิตต้องโหลดจากเว็บโดยตรงนะครับส่วนใหญ่โน้ตบุ๊กจะ64 บิต หมดนะครับ เดี๋ยวงงแล้ว64อ่ะถูกแล้ว ก็คือดาวน์โหลดจากหน้าเว็บโรงเรียนได้เลยนะครับจะเป็น microBlox IDE เวอร์ชัน 3.0 นะครับอยู่ด้านล่างส่วน driver จะเป็น CP 210X.zip ตัวนี้เหมือนมีอยู่ใน คู่มือนะครับ มีอยู่ในคู่มือนะครับ มีอยู่ในกิจกรรม 2.7 ในใบความรู้นะครับ ตัว driver พรุ่งนี้เราจะใช้ ตัวนี้ทั้งวัน แล้วก็หน่วยที่3เนี่ยพรุ่งนี้เราน่าจะจบ บ่าย 2ทั้งหมดแล้วก็เริ่มหน่วยที่3หลังบ่าย 2 บ่าย 2 ครึ่งเนี่ยก็จะเป็นหน่วยที่3หรือไม่ก็เต็มที่ก็ถึงเย็นนะครับเราต้องมีชิ้นงานมีผลงาน นะครับสำหรับ นำเสนอของหน่วยที่3นะครับนำความรู้ที่ได้ มาแก้ปัญหานะครับตามสถานการณ์นะครับ ครับ เข้าลิงก์ที่ผมแชร์ไว้ให้ในส่งงานก็ได้ครับ ผมเพิ่มไปให้ตรงหมายเหตุแล้วลิงก์นี้ตรงนี้นะครับ ตรงลิงก์ส่งงานตรง Padlet นะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็สั่งติดตั้งได้เลยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมดาวน์โหลดมาแล้ว หรือยังไม่ได้ดาวน์โหลดดาวน์โหลดมาแล้วเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งเลยนะครับ ตอนนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้ว อยู่ตรงนี้ keep ต้อง keep ด้วย นะ ทำไมให้ผมลบอ่ะ ทำไม keep away ปึ๊บ ก็ง่ายๆนะครับ ถ้าผมดาวน์โหลดมาแล้วมาอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ ผมก็สั่งติดตั้งเลย ดับเบิลคลิกทำการติดตั้ง เครื่องนี้ยังไม่ได้ติดตั้ง น่าจะยังไม่ได้ติดตั้ง ทำการติดตั้งปุ๊บรอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมกำลังติดตั้งอยู่นะครับ ปึ๊บมันจะมีให้ โอ้ไม่มีให้กดอะไรเลย พอสั่งติดตั้งเสร็จปุ๊บขึ้นมาเลยนะครับ ง่ายมากเพียงแค่ดับเบิลคลิกหลังจากดาวน์โหลดมาเท่านั้นเองนะครับ แต่ เครื่องบางเครื่องอาจจะไม่มี driver นะครับ เหมือนเราเอาปรินเตอร์มาเสียบครับเครื่องบางเครื่องก็อาจจะ Windows ทันสมัยหน่อยก็อาจจะ เชื่อมต่อได้เลยนะครับ มีการอัปเดตให้เลย driver ให้เลย แต่ตัวเนี้ย บางเครื่องอาจจะต้องลง driver นะครับ อาจจะลง Windows แบบไม่เต็มไว้ อาจจะไม่เคยติดตั้ง driver ตัวนี้เพิ่มเติมไว้ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ติดตั้ง CP นะครับ ตัวที่ผมแจ้งในกิจกรรม 2.7 ก็มีแจ้งไว้อยู่นะครับ CP 210X ตัวนี้นะครับ ถ้าสมมติผมจะติดตั้งตัวนี้ผมดาวน์โหลดมาก่อนปึ๊บ เสร็จละนะครับ รอผลนิดนึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จละผมเปิดทำการติดตั้งได้เลย จริงๆแล้ว มีไม่มีติดตั้งไว้ก็ไม่เสียหลายนะครับผมมันเนื่องจากมันเป็นไฟล์ zip นะครับ ผมแตก zip ออกมา นิดหนึ่ง ปึ๊บพอแตก zip ออกมาก็ได้เป็นโฟลเดอร์อย่างนี้นะครับ ผมก็จะทำการติดตั้งก็ติดตั้งเครื่องผมเป็น 64 บิตนะครับ ผมก็เลือกเป็น 64 นะครับ CP ชัดไหมครับ ของผมเป็นตัวนี้ผมก็เลือกตัว 64 บิตนะครับทำการดับเบิลคลิกเข้าไป นะครับ เสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ อันนี้คือ driver นะครับตัว CP 210X นะครับ CP 210X ผมก็ มีไม่มีก็ติดตั้งไว้ก่อนได้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า มันก็จะไปทับกันเฉยๆนะครับ ผมก็ยอมรับนะครับ กด next ไปแล้วยอมรับกด next ไปอีกทีนึง แล้วก็ finish เสร็จละนะครับ เน้นเสร็จเร็วนะครับเพราะว่าเราต้องรีบกินข้าว <laughs> เรียบร้อยไหมครับ จริงๆแล้วเราต้อง test กับบอร์ดว่าได้ไหมแต่เดี๋ยวจะมีหลายขั้นตอนท่านนั้นท่านนี้จะงงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อย มาแก้ปัญหากันอีกทีหนึ่งตอนนี้เราต้องติดตั้งก่อนติดตั้งให้ทำไมครับ ติดตั้งให้มีโปรแกรมไว้ก่อน แนะนำให้ติดตั้ง CP210X ไปด้วย driver นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีไอคอน microBlox IDE อยู่ที่หน้าจอเดสก์ท็อป
อันนี้โดนเรียกเข้าห้องปกครองใช่ไหม นุ่ม
ไม่เอาครูประโยคก่อน
โดนเรียกเข้าห้อง 313
โอ้ถ้าห้อง313ยิ้มไม่ออกหรอก
เขาบอกเขาจะได้
อาจจะไปคลิกเข้าโปรแกรมแล้วก็จะเป็นหน้าจออย่างนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูต่อ
วิทย์ทั่วไปมาคน
อืมไม่ใช่ทั่วไปอ่ะ
นะครับ ติดตั้งมาแล้วนะครับ
วิทย์ฟิสิกส์
แต่ว่า
เหมือนจะที่กรุงเทพจะมีปัญหาเยอะอยู่พอสมควรแต่ที่นี่
อะไรสักอย่างอะแต่ว่า
ดูหน้าตาแล้วไม่น่ามีปัญหาครับ